สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวพรศิริค่ะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีค่ะสีละแปดเส้นนะคะ และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะสองเส้นนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะเริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะนะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะนะคะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่นะคะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะเห็นนะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะเราจะพาดข้ามห้าเส้นนะนี่นะคะพาดข้ามห้าเส้นมานะ จับพาดข้ามมานี่ค่ะ ข้ามห้าเส้น นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นห้าเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะจับโค้งมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับโค้งมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาจับโค้งมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม จับโค้งมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สาม รูที่สี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะจับโค้งมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งนะคะทะลุรูที่ห้า นี่ค่ะ ได้แบบนี้ ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะได้แบบนี้นะพอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นะคะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนี่นะ สอดลอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เราก็จับริบบิ้นมานะพับมาด้านหลังนะคะแบบนี้นะ พับกลับไปแบบนี้ค่ะ สอดหน้าเส้นตัวเองนะคะลอดสองเส้นไป นี่ค่ะ จับพับมาด้านหลัง พับกลับไปค่ะ สอดลอดสองเส้น นี่นะคะพอสอดเสร็จเรียบร้อยนะคะพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นกลับไปเก็บนะคะสอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นนะคะ นี่นะคะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสีนะคะสีละแปดเส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ จับมานะเราจะเอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะสีทองไว้ด้านบนนะจับปลายริบบิ้นทั้งสองเส้นนะคะสอดเข้าไป นะคะสอดเข้าไปให้สุดเลย นี่ค่ะ สอดเสร็จแล้วนะคะแบบนี้นะ พอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เราจะทำสีขาวก่อนนะคะ สีขาวนี่นะ เปิดออกมานะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะนะคะพับลงมานะพับลงมาแบบนี้นะ นี่ค่ะ เส้นสีขาวนะคะทำเส้นสีขาวก่อนนะจับพับลงมาด้านนี้ สอดคล้องเข้าไปในกลีบแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับริบบิ้นตะแคงมาด้านนี้ จับริบบิ้นพับมาค่ะ ทำสีทองนะคะต่อมาทำเส้นสีทองนะพับมาด้านหลังนะคะหนึ่งครั้งแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดเข้าไปนะคะ เสียบเข้าไปในเส้นสีชมพูนะคล้องเข้าไปในเส้นสีชมพูนะคะ นะ ได้แบบนี้ นี่ค่ะ สอดเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะแบบนี้นะได้แบบนี้นะคะ เราจะดูปลายริบบิ้นนะคะปลายริบบิ้นเราจะไปในคนละทางนะคะนี่นะจะไปคนละทางแบบนี้เราจะตัดปลายนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะให้ไปแนวทางเดียวกันแบบนี้นะ ตัดออกเลยนะคะ ตัดให้เสมอกันนะ ให้ไปทางใดทางหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พอเราตัดเรียบร้อยนะคะ นะต่อมานะคะเราจะจับริบบิ้นนะคะพับขึ้นด้านบนแบบนี้ นะ พับขึ้นแบบนี้นะพับลงมานะคะบีบเป็นกรวยมาแบบนี้ข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดลงนี้ จับปลายทั้งสองเส้นนะคะสอดลงไป นี่ค่ะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ พับขึ้นด้านบน ปิดลงมาแบบนี้ นะคะ เนี่ยเส้นสุดท้ายนะคะพับขึ้นไปด้านบนนะ ลงมาสอดลงไปในกลีบแรกนะคะนี่นะ กลีบแรกนี้นะสอดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดลงไปด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พับนะคะพับริบบิ้นสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ นี่นะคะ สอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็ จับพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ตะแคงมานะคะพับริบบิ้นมาด้านนี้ พับเป็นกลีบบัวเหมือนเดิมนะคะนี่นะ กลีบบัวมาแบบนี้ค่ะสอดรูนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะ พับมาค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็พับนะคะ สอดกลับขึ้นไปเก็บ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ สองเส้นนะคะ นี่ค่ะ บิดลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวพรศิรินะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ